สบายดีพี่น้อง พบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็อยู่หนองประดู่พี่น้อง มาหาฮอดบ่าวเหลาแล้วพี่น้อง ก็เด้ เหลา ก็เด้ <laughs> อันนี้สาวคูณพี่น้อง กำลังเตรียมของจะขายแล้วพี่น้อง กำลังจัดร้านอยู่พี่น้อง เทน้ำมัน กำลังสิทอดไก่ ไก่ 5 บาทพี่น้อง บ่ทันทอด แล้วก็จัดร้าน อยู่ติดกับคลองน้ำพี่น้อง คลองน้ำ อันนี้เป็นพวกสะเก็ดขนมปังพี่น้อง ทางพื้นกับแป้ง มาอยู่สี่คนพี่น้อง มาบ่อนนี่ก็บ่อนพวกจัดเตรียมพวกไก่หั้นแหละที่ขายหน้าบ้าน อ้าว เป็นแบบนี้แหละ สะเก็ดขนมปังนี่ปั่นแล้ว ไก่ โอ้ ทางนั้นทอด
เออ ปกติเนี่ยมัน
นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็ทอดอยู่พี่น้อง นี่ว่าเราปั่นเป็นแบบนี้พี่น้อง ปลาพี่น้อง นี่เราลอง ตอนนี้ก็ได้ลูกค้ากำลังหยิบของอยู่พี่น้อง นี่ แม่จะพูดมันจะขายอยู่ ชิ้นละ 5 บาท อันนี้มาเราทอดอยู่ อันนี้สิเป็นไก่ สเก็ตไก่ นี่ สเก็ตขนมปัง งานก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ลูกค้าก็มาซื้อเรื่อยๆ พูดเป็นไทย อันนี้จะเป็นหั่นไก่สดๆ เลยพี่น้อง หั่น พี่น้อง ทยอยทยอยมา สาวพูนขายคนเดียว ว่าเราก็กุ๊กไก่ทอดไก่อยู่พี่น้อง ในร้านส้มตำปลาเผาพี่น้อง มีทุกอย่าง มีคนมาหลายเลยพี่น้อง ทยอยทยอยมา ขายลูกค้าก็ทยอยทยอยมา รอก่อน ตอนนี้ก็ว่างแล้วพี่น้อง ของเราก็นั่งอยู่ ตอนเจ๊แมว สาวพูนก็ยังขายอยู่พี่น้อง ในร้านส้มตำ นี่ ก็ย่างปลาร้อนเลยพี่น้อง
ส้มตำปลาเผาค่ะ ถ่ายเอาปลาเผาด้วยลูก ถ่ายปลาเผาลงด้วย
ปลาเผาเอ้ย ร้อนๆ เลยพี่น้อง
ข้างกัน
มาเด้อ
มาเด้อ
ส้มตำ
มากินเด้อ
ปลาเผาพี่น้อง
ใช่ใช่ มาเด้อ มาเด้อ
งานธรรมดาเลยพี่น้อง อากาศงามพี่น้อง เย็นดี เนี่ยเราย่างปลาอยู่พี่น้อง
จ้า ปลาสวยๆ ค่ะ แซ่บๆ หวานๆ เลยค่ะปลา
เอ้ยเนาะ ตัวใหญ่ๆ เริ่มเทิ่มเลย
แซ่บ 140 เองเด้อ
140 บาทพี่น้อง เราขายตัวหนึ่ง ทาง เอ้ย นั่นน่ะ สดๆ เลยเนาะ
หน้าร้านยังงาม
อยู่หน้าร้านนะงามเราอะ แล้วโตขายโต 140 บาทพี่น้อง เอาละพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม ไปแล้วพี่น้อง